โปร 20 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ 200 บาทของ AIS มีรหัสในการสมัครเองออกมาแล้วนะครับ โปร 15 เมกกับ 4 เมกที่ได้โทรฟรีก็ยังอยู่นะครับ รายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ AIS กันนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นเดือนว่าโปร 15 เมกกับโปร 4 เมกที่ได้โทรฟรี มันจะสมัครได้ถึงวันที่ 15 มิถุนา ถ้าได้ต่อไม่ได้ต่ออะไรยังไง จะมาแจ้งให้ทราบ โอเค ตอนนี้เขาขยายเวลาในการสมัครให้จนถึงสิ้นเดือนแล้วนะครับ ใครที่ต้องการจะสมัครโปร 15 เมกบวกโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเดือนละ 200 บาท กับโปร 4 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดบวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเดือนละ 150 บาท ตอนนี้ยังสมัครได้อยู่นะครับ ยังเป็นรหัสเดิมราคาเดิม แล้วก็มีเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งก็คือโปร 20 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ 200 บาทนะครับ ตัวนี้จะมีแต่เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ เท่ากับว่าโปรเน็ตราคาพิเศษของ AIS ในตอนนี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ 15 เมกบวกโทรฟรีเดือนละ 200 บาท ตัวที่ 2 ก็คือ 4 เมกบวกโทรฟรีเดือนละ 150 ตัวที่ 3 ก็คือ 20 เมกที่ไม่มีโทรฟรีเดือนละ 200 บาท และก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ โปรนี้เป็นโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ย้ำเลยว่าต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้น เบอร์ใหม่คือเบอร์ที่เพิ่งเปิดเบอร์ลงทะเบียนมาไม่เกิน 7 วันถึงจะสมัครโปรนี้ได้นะครับ ส่วนวิธีสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ คุณไปหาซื้อซิมเติมเงินของ AIS มาเป็นซิมวันทูคอลนะครับ ซิมอะไรก็ได้ Super Social SIM ก็ได้ Seed SIM ก็ได้ The One SIM ก็ได้ ซิมอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นวันทูคอลราคา 50 บาทนะครับ ซื้อมาเสร็จคุณก็มาลงทะเบียนให้เรียบร้อย ลงทะเบียนใหม่เลยก็ดีนะครับ บอกเจ้าของร้านที่คุณไปซื้อมาว่าให้เขาลงทะเบียนให้เลย จะได้เป็นการ recheck ไปในตัวว่าเอ้ยมันเป็นเบอร์ใหม่นะ พอคุณลงทะเบียนเสร็จ คุณก็เติมเงินเข้าไปตามโปรที่คุณจะสมัคร แล้วก็กดรหัส ถ้าคุณจะสมัครโปร 15 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดบวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวนี้ให้คุณเติมเงินเข้าไป 200 บาท พอเติมเงินเสร็จก็ให้คุณกดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9160 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือโปร 4 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดบวกกับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ตัวนี้ให้คุณเติมเงินเข้าไป 150 บาท พอเติมเงินเสร็จก็ให้กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9120 สี่เหลี่ยมโทรออก ส่วนตัวสุดท้ายคือโปร 20 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 200 บาท เท่ากับโปร 15 เมกเลย แต่ตัวนี้ไม่มีโทรฟรี ถ้าใครต้องการใช้เน็ตอย่างเดียว อย่างเอาไปใส่เราเตอร์อะไรแบบนี้ ตัวนี้น่าจะคุ้มกว่า ถ้าคุณจะสมัครตัวนี้คุณก็เติมเงินเข้าไป 200 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9179 สี่เหลี่ยมโทรออก สำหรับรหัสกับราคาทั้งหมด ถ้าใครฟังไม่ทันจำไม่ได้เข้าไป recheck ในเว็บไซต์เราได้นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ mrfan.com ก่อนจะสมัครโปรอะไรยังไงเข้าไป recheck ก่อน เราไม่รู้ว่าตอนที่คุณจะสมัครโปรมันยังอยู่หรือเปล่า แล้วโปรทั้ง 3 ตัวนี้เป็นโปรแบบต่ออัตโนมัตินะครับ หมายถึงคุณกดรหัสสมัครแค่ครั้งแรกครั้งเดียว อีก 5 เดือนต่อมาคุณไม่ต้องกดรหัส คุณแค่เติมเงินเข้าไปรอไว้ก่อนจะครบ 30 วัน วิธีในการเช็คก็ง่ายๆเลยนับ 30 วันจากวันที่คุณสมัครก็ได้ หรือกดรหัสดอกจัน 121 ดอกจัน 32 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก อันนี้จะเป็นรหัสในการเช็คโปรนะครับ จะมีรายละเอียดของโปรมาให้ แล้วก็จะมีวันที่มาให้ด้วย คุณก็เติมเงินเข้าไปในวันนั้น เติมไปก่อนเที่ยงคืน พอถึงเวลาปุ๊บโปรจะต่อให้โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกดรหัสซ้ำนะครับ โปรทั้ง 3 ตัวนี้ใช้งานต่อเนื่องได้ 6 รอบนะครับ รอบละ 30 วัน โอเคสำหรับเรื่องของโปรโมชั่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปขอคุยเรื่องของ 5G ละกัน เรื่องนี้มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย คือต้องอธิบายตามนี้ครับ โปรทั้งหมดในชุดนี้เป็นโปรของ 3G 4G ไม่ใช่โปร 5G นะ มีบางท่านไปซื้อซิมมา แล้วที่หน้าซิมมันเขียนว่า 5G แบบนี้ หลายๆท่านก็เลยเข้าใจว่าพอสมัครปุ๊บมันจะต้องได้คลื่น 5G ด้วย ไม่ใช่นะครับ 5G ตัวนี้หมายถึงซิมตัวนี้รองรับการสมัครใช้งานโปร 5G ได้ แต่ถ้าโปรที่คุณสมัครมันเป็นโปร 4G มันก็จะวิ่งบนคลื่น 4G นะครับ ตัว 5G ที่คุณได้ใช้งานก่อนหน้านี้คือช่วงทดลองใช้นะครับ ตอนนี้ก็แค่หมดช่วงทดลองใช้ มีข้อความแจ้งมาว่าจะปรับกลับไปเป็นโปร 4G ตามเดิม คุณไม่ต้องตกใจอะไร เขาแค่ปรับคลื่นของคุณกลับไปเป็น 4G ตามโปรที่คุณสมัครไปเท่านั้นเอง อย่างที่บอกไปโปรมันเป็นโปร 4G มันจะขึ้นเป็นคลื่น 4G อันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ตรงนี้พอจะเข้าใจตรงกันเนาะ เขาไม่ได้โกงคุณ เขาไม่ได้ตัดสิทธิ์โปรอะไรของคุณนะครับ มันแค่ปรับกลับไปเป็นโปรตามปกติที่คุณควรจะได้เท่านั้นเอง แต่ทีนี้ถ้าอยากใช้โปรนี้ด้วย แล้วก็อยากใช้คลื่น 5G ด้วย อยากได้โปรที่มันประหยัดด้วย แล้วก็อยากให้เป็นคลื่น 5G ด้วย ต้องทำยังไง คือมันก็มีทริคเล็กๆอยู่ เป็นการอาศัยช่องว่างของระบบนะครับ วิธีแรก อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยกดรับนะครับ คนที่ได้ข้อความมาว่าจะปรับกลับไปเป็น 4G ตามเดิมและใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรับสิทธิ์ทดลองใช้ 5G นะครับ ให้คุณกดรหัสดอกจัน 955 โทรออกนะครับ โดยส่วนมากถ้าเครื่องของคุณรองรับ 5G แล้วเบอร์ของคุณยังไม่เคยรับสิทธิ์ทดลองใช้ 5G มันก็จะมีข้อความมาให้คุณใช้งาน 5G ได้ เขาจะเปิดใช้งาน 5G ให้คุณนะครับ แต่ต้องบอกว่าเปิดใช้งานคลื่น 5G ก็จริง แต่มันก็วิ่งบนความเร็วของโปรที่คุณสมัครนะ อย่างถ้าคุณสมัครโปร 10 เมก มันก็วิ่งที่ความเร็ว 10 เมก เพียงแต่ว่ามันย้ายช่วงคลื่นไปใช้งานช่วงคลื่น 5G คือข้อดีของ 5G อย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆหน้าเนี่ยมี 2 อย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องของความเร็ว 5G มันวิ่งประมาณสัก 700 800 1000 Mbps อะไรประมาณนั้นนะครับ ความเร็วมันสูงกว่าเยอะเลย ส่วนเรื่องที่ 2 คือเรื่องของช่วงสัญญาณนะครับ มันจะรองรับการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ในพื้นที่หนึ่งได้เยอะกว่า 4G เยอะมาก การที่คุณเปิดใช้งาน 5G ในลักษณะนี้ คุณไม่สามารถจะไปใช้ข้อดีข้อที่ 1 เรื่องของความเร็วได้ แต่คุณสามารถจะใช้ข้อดีของมันในข้อที่ 2 เรื่องของความจุในการเชื่อมต่อสัญญาณได้ คืออย่างถ้าคุณไปอยู่ในจุดที่ไม่มีคนหนาแน่นเยอะๆเนี่ย ถ้าคุณใช้ 4G คุณอาจจะเชื่อมต่อไม่ได้ อย่างไปงานคอนเสิร์ต ไปงานฟุตบอลอะไรแบบนี้ คุณอาจจะเชื่อมต่อสัญญาณไม่ได้ เพราะมันมีการแย่งใช้กัน ในพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร 4G ต้องไม่เกิน 1,000 device แต่ถ้าคุณใช้คลื่น 5G อันนี้สบาย คุณสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ ความเร็วเท่าเดิม แต่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ใช้งานได้ ไม่ได้แย่งสัญญาณกับใคร อันนี้พอ get นะครับ พอเข้าใจตรงกันเนาะ ส่วนใครที่ไม่สามารถจะรับสิทธิ์ในข้อ 1 ได้อาจจะรับสิทธิ์ไปแล้ว หรืออาจจะมีข้อความแจ้งกลับมาว่าไม่สามารถจะรับสิทธิ์ได้ ก็ไปดูวิธีที่ 2 กันต่อนะครับสำหรับวิธีที่ 2 เราจะอาศัยประโยชน์จากโปร 5G แบบต่ออัตโนมัตินะครับ คือข้อดีของโปร 5G แบบต่ออัตโนมัติเนี่ยทันทีที่คุณเปิดใช้งานโปรนี้ เขาจะเปิดคลื่น 5G ให้คุณใช้งานทันที แล้วต่อให้เน็ต 5G ที่คุณซื้อมามันหมด เขาก็ไม่ปรับกลับไปเป็นคลื่นอื่น เขาก็ยังให้คุณใช้งานบนคลื่น 5G ได้ตามเดิม พอ get ไหมอย่างสมมติคุณสมัครโปร 15 เมกเน็ตไม่อั้นไม่สปีดเดือนละ200 บาท พอคุณสมัครเสร็จปุ๊บคุณสมัครแพ็ค 5G ทับเข้าอีกทีหนึ่งแพ็ค 5G อ่ะ มันก็จะมีเน็ตจำกัดอยู่ สมมติซื้อมาสัก 150 เมกพอ 150 เมกของ 5G หมด มันก็จะปรับกลับไปเป็นความเร็ว 15 Mbps แต่ 15 Mbps เป็น 15 เมกที่วิ่งบนคลื่น 5G พอ get ไหมมันคือการอาศัยประโยชน์จากการเปิดใช้งานคลื่น 5G นี่แหละ แล้ววิธีในการสมัครโปร 5G เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร หลังจากที่คุณสมัครโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเสร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 15 เมก 4 เมก 20 เมกพอคุณสมัครเสร็จปุ๊บ คุณก็เข้าไปใน My AIS ใน My AIS เนี่ยคุณเข้าไปในส่วนของแพ็กเกจแล้วก็ไปเลือกที่แพ็กเสริมเน็ตนะครับ พอคุณเลือกแพ็กเสริมเน็ตเสร็จคุณก็เข้าไปเลือกแท็บ 5G Max Speed Internet นะครับ ในแถบนี้มันจะมีโปรให้คุณเลือกเยอะเลย แต่จุดประสงค์ของเราคือต้องการใช้เน็ตราคาประหยัดที่วิ่งบนคลื่น 5G เพราะฉะนั้นแนะนำให้เลือกตัว 150 เมก 30 วัน 15 บาทนะครับ มันเพิ่มมาแค่ 15 บาทเอง เพิ่มมาเดือนละ 15 บาท มันก็โอเค มันก็ไม่ได้เกิน limit อะไรมากมาย พอคุณเลือกโปรได้คุณก็จิ้มที่ตัวโปรนะครับ แล้วก็กดซื้อที่ด้านล่างนะครับ พอกดซื้อเสร็จก็ไปที่หน้ายืนยันอีกทีหนึ่งพอคุณกดยืนยันเสร็จมันจะข้ามไปที่หน้าจ่ายเงินนะครับ มันก็มีให้เลือกจ่ายได้ 2 ทางก็คือตัดเงินจากในตัวซิมเลย หรือจ่ายผ่าน Rabbit LINE Pay นะครับ คุณจะจ่ายแบบไหนคุณก็เลือกเอาละกัน แค่นี้คุณก็ได้แพ็ค 5G มาใช้ละ โปรเนี้ยมันเป็นโปรแบบต่ออัตโนมัติ เท่ากับว่าในเครื่องคุณอ่ะจะมีโปรแบบต่ออัตโนมัติทั้งหมด 2 ตัว ตัวแรกก็คือแพ็คเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สมมติเป็นตัว 15 เมกเดือนละ 200 บาท ตัวที่ 2 ก็คือแพ็ค 5G สมมติเป็นตัว 150 เมก 15 บาทนะครับ ในเดือนต่อไปคุณก็เติมเงินเพิ่มเข้าไป 215 บาท โปรจะต่อให้คุณโดยอัตโนมัติทั้ง 2 แพ็กเกจนะครับ มันก็จะเพิ่มมาอีก 15 บาทต่อเดือน แต่ถ้าเทียบกับความคุ้มค่าในการใช้งานแล้ว เพิ่มมาแค่ 15 บาท แต่ได้ความเร็วที่มันเสถียรเพิ่มขึ้น มันก็ค่อนข้างจะโอเค แล้วตรงนี้ต้องย้ำเลยนะครับ คนที่จะใช้ 2 วิธีนี้ได้ เครื่องของคุณต้องรองรับ 5G ของ AIS ด้วยนะครับ ถ้าเครื่องของคุณไม่ได้รองรับ 5G คุณใช้วิธีนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นลองเช็คดูให้ดีซะก่อนว่าเครื่องของคุณรองรับ 5G หรือเปล่า โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแจ้งข่าวอัปเดตให้ทราบกันสั้นๆประมาณนี้แหละ หวังว่าคงได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ